สวัสดีครับ ผมอิดหนองขามนะครับ ผมร้านพระเครื่องสำเภาทองนะครับ วันนี้มีของดีอีกหนึ่งอย่างนะครับ ของคนที่รักหลวงพ่อเริ่มปรโมเนี่ยต้องรู้จริงๆว่ามีวัตถุมงคลชุดนี้นะครับผม สายต้องรู้โลกต้องรู้นะครับผมก็วันนี้มีของดีอีกหนึ่งอย่างนะครับ อันนี้เป็นเนื้อ เนื้อจะเป็นโซนนี้ ทุกองค์นะครับผม นะครับ เป็นเนื้อเหมือนคล้ายๆดอกไม้ที่เขาบอกฟังมันเป็นดอกไม้ในพระอุโบสถหรือว่าอะไรไม่รู้มัน เอามาบด ทำนะครับ จะออกมาเป็นโซนเนี้ยดอกไม้ล้วนๆอะไรเงี้ยนะครับผม นี่ข้างหลังชุดนี้เป็นข้างหลังฝังพลอยทุกองค์นะครับผม หลังฝังพลอยนะครับ หลังฝังพลอย ท่านใดมีต้องการจะขายโทรหาอิทได้เลยนะครับผมเบอร์ที่มีอยู่ขึ้นอยู่เลยนะครับผม ศูนย์ เก้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ แปด หก นะครับ แอดกันเข้ามาไลน์ก็ได้นะครับผมมาแบ่งปันมาแชร์ความรู้กัน เดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่นะครับ เป็นเนื้อหมากด้วยเนื้อลายไปเขาบอกเป็นเนื้อที่แบบวัสดุมาจากธรรมชาตินะครับผมอันนี้ โดยตรงนะครับผม Limited Edition นะครับผม Limited Edition สำหรับรุ่นนี้นะครับ Limited Edition บางคนชอบเล่นเนื้อดำเป็น สิบสอง นักษัตรเลย ก็มาถูกทางนะครับ ส่วนตัวผมเก็บมาแบบนี้ ผมก็ว่ามันมาถูกทางเหมือนกันนะครับ เพราะว่าผมเจอเนื้อเนี้ยมันน้อยกว่าเนื้อดำนะครับ ผมเจอผมก็เก็บ ท่านใดมีราคาไม่แรงเอามาแบ่งปันกันได้นะครับ ผมยินดีรับซื้อนะครับ เก๊เนื้อนี้ยังไม่มีนะครับ ดูความคม หูตาจมูกคมนะครับ ปากคมกริบเลยนะครับก็นะครับ คมกริบกริบจริงๆนะครับ ผมรุ่นนี้ก็โอเคนะครับ มาดูกัน ดูแต่ละองค์ พลอยหน้าก็มีพลอยหลังก็มีนะครับผม ส่วนที่ผมเคยเจอเนี่ย ถ้าไปซื้อพระ เจอเนี่ย จะเป็นแบบนี้นะ จะมาคู่กัน อย่างเช่น สมมุติเนี่ย เนื้อ เนื้อ เนื้อนี้อ่ะ จะมาอยู่อย่างเงี้ย เขาจะอยู่คู่กันอย่างเงี้ย อยู่คู่กันอย่างนี้ แล้วพลอยก็ต้องเป็นแบบนี้มั่งแบบนี้เนี่ยครับ บางองค์พลอยเม็ดเดียวก็อยู่กับเม็ดเดียวนะครับ พลอยหน้าอยู่กับพลอยหน้าอย่างเงี้ย นะครับผม รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ผมชอบและรัก เก็บสะสมมากๆ รักสุดๆเลยนะครับผม เป็นสมเด็จรูปเหมือนหลวงพ่อเริ่มปรโมวัดจุกเชิญนะครับ จัดสร้างในปี สองห้าสามสอง นะครับ ครบเจ็ดรอบรุ่นแรกนะครับผม เจ็ดรอบรุ่นแรก ก็เดี๋ยวไปเจอกันในวัตถุมงคลต่อไปนะครับ วัตถุมงคลหน้าก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ